สวัสดีครับ วันนี้ผมนายวสุหารารักษ์จะมานำเสนอ รายงานเรื่องตัวแบบการถดถอยแบบไม่เชิงเส้นนะครับ หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Nonlinear Regression Model นะครับ โดยจัดทำโดยผมนายวสุหารารักษ์รหัสนิสิต 6310402862 นะครับ โดยรายงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา 01422452 นะครับ หรือวิชาการวิเคราะห์การถดถอยครับ หรืออีกชื่อหนึ่งในชื่อ Regression Analysis ครับ รายงานนี้นะครับจัดทำเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการวิเคราะห์การถดถอยนะครับ รหัสวิชา 01422452 ครับ โดยทางตัวผมนะครับได้ทำการศึกษาค้นคว้า ตัวแบบการถดถอย หรือ Nonlinear Regression นะครับ ในหัวข้อ Nonlinear Regression Model ครับ ซึ่งเป็นการศึกษาค้นคว้าจากบทความ ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ข้าพเจ้าได้ต่อยอดความรู้นะครับ ในด้าน Nonlinear Regression Model ครับ เนื่องจากหลาย ๆ ครั้งข้อมูลที่ได้มาไม่ได้มาด้วยความสัมพันธ์เชิงเส้นครับทำให้ไม่สามารถนำ ข้อมูลตัวแบบเชิงเส้นมาใช้วิเคราะห์ได้ครับ ต่อไปจะเป็น Data Set ที่ผม นำมาใช้ในการวิเคราะห์นะครับ ก็คือผมจะนำมา จาก โดยให้ตัวแปร x นะครับ แทน จำนวนของหุ้นนะครับ โดยมีหน่วยเป็นหุ้นนะครับ แล้วก็ตัวแปร y คือราคาของหุ้นครับ มีหน่วยเป็น 1,000 คูณ 1,000 บาทครับ โดยที่ข้อมูลชุดนี้นะครับ จะศึกษาเกี่ยวกับ จำนวนของหุ้นนะครับ มีผลต่อราคาของหุ้นหรือเปล่านะครับ โดยผมจะกำหนดให้โมเดลนะครับ อยู่ใน โมเดลที่เป็น y เท่ากับ a คูณ b ยกกำลัง x นะครับ แล้วก็พารามิเตอร์ที่ผม ได้มาจาก ชุดข้อมูล Dataset นี้นะครับ มี 2 พารามิเตอร์ก็คือ a กับ b นะครับ โดยที่จะมีจำนวนชุดข้อมูลอยู่ที่ 50 ตัวครับ โดยขั้นแรกนะครับ เราจะมาดูความสัมพันธ์ของ ตัวแปรต้นกับตัวแปรตามนะครับ โดย ในการดูความสัมพันธ์นี้นะครับ ผมจะใช้ โปรแกรม SPSS มาใช้ในการดูนะครับ โดย ในตัวอย่างนี้เราจะใช้การพลอตกราฟจากโปรแกรม SPSS เพื่อมาดูความสัมพันธ์ของตัวแปรต้นกับตัวแปรตามนะครับ โดย เมื่อขั้นแรกนะครับ เข้าหน้าโปรแกรมแล้วก็ เราก็กรอกข้อมูลหรือว่าจะก๊อปข้อมูลมาวางก็ได้ครับ โดยที่ผมได้ทำการก๊อปข้อมูลมาวางครบ 50 ตัวแล้วนะครับ แล้วก็ เข้าไปที่คำสั่ง Analyze ที่อยู่แถบข้างบนครับ แล้วก็กดคลิกลงมาจะมีคำว่า regression ครับ แล้วก็ถ้าเราคลิกเข้าไปในคำว่า regression จะเจอคำว่า curve estimation นะครับ โดยในคำสั่งย่อยของ Curve Estimation นะครับ ผมจะกรอกตามนี้นะครับ ก็คือในช่อง dependent นะครับ ให้ใส่ตัวแปรตามหรือตัวแปร y นะครับ ส่วนในช่อง independent นะครับ ให้เลือกเป็น variable แล้วก็จากนั้นให้ใส่ตัวแปรอิสระหรือตัวแปร x ครับ ในช่องโมเดลเลือก exponential และ quadratic ครับ แล้วก็ให้เลือกเป็น display ANOVA table ด้วยนะครับ เพื่อที่ output ออกมาจะมีตาราง ANOVA ด้วยครับ ต่อไปเราจะมาดูเป็น output ของการดูความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร x และตัวแปร y นะครับ โดย output ออกมาที่ได้จะได้เป็นกราฟรูปแบบนี้ครับ โดยที่จะมีเส้นโค้ง 1 กราฟก็คือกราฟ exponential นะครับ แล้วก็เราจะได้ค่า r ออกมาเป็น 0.971 ครับ แล้วก็ค่า r square ออกมาเป็น 0.944 ครับ จากนั้นเราก็จะนำข้อมูลจากอันแรกนะครับ มาวิเคราะห์ต่อไปก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลแบบ nonlinear regression โดยใช้ SPSS นะครับ โดยที่การวิเคราะห์แบบ nonlinear regression นะครับ ก็คือจะทำเหมือนขั้นตอนแรกเลยครับ แต่ว่าแค่มีบางอย่างเปลี่ยนนิดหน่อยแค่ เราเข้าไปใน Analyze นะครับ แล้วก็เลื่อนแถบลงมาจะมีคำว่า regression ครับ กดคลิกเข้าไปจะเจอคำว่า nonlinear ครับ แล้วก็ในช่องกรอกข้อมูลย่อยของ nonlinear นะครับ ให้กรอก dependent ให้ใส่เป็นตัวแปร y ครับ แล้วก็ในช่อง model expression ให้คำนวณสมการถดถอยลงไปครับ แล้วก็จากนั้นให้เลือกพารามิเตอร์แล้วก็ใส่ค่าดังภาพครับ โดยในภาพก็คือผมจะเลือกให้ a เป็น 1 แล้วก็ b เป็น 0 ครับ แล้วก็นี่คือ output ที่ได้จากการวิเคราะห์นะครับ ก็จะได้เป็นค่าหลาย ๆ ค่า แล้วก็เราจะได้เป็นค่า a กับค่า b มาด้วยนะครับ เพื่อที่จะเอามาต่อในการเขียนสมการถดถอยครับ แล้วก็นี่นะครับจาก output ที่ได้จะทำให้เราทราบว่าค่า a มีค่าเท่ากับ 129,076.207 ครับ แล้วก็ค่า b ของเราจะมีค่าเท่ากับ 1 ครับ จากนั้นเราจะเห็นถึงโมเดลข้างต้นที่เราได้บอกไปนะครับ ก็คือ y เท่ากับ a คูณ b ยกกำลัง x นะครับ แล้วก็ให้เราเอาค่า a กับค่า b ที่ได้มาแทนในสมการครับ ดังนั้นจะได้สมการถดถอยคือ y เท่ากับ 129,076.27 คูณอยู่กับ 1 ยกกำลัง x นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรณานุกรมส่วนที่ผมได้หาข้อมูลมานะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากมีการผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ ขอบคุณครับ